เป็นเบาหวานน้ำตาลสูงคุมยังไงก็ไม่ลงทานยาแพทย์แผนปัจจุบันติดต่อกันมาหลายปีไม่เคยลดยาเลยเบื่อทานยาแล้วให้ทำตามสูตรง่ายๆนี้กันและสูตรนี้ยังดีสำหรับคนที่มีปัญหานอนไม่หลับฉี่บ่อยฉี่เป็นฟองฉี่เหม็นมาทำ
อยาก ก่อนชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
วัตถุดิบก็ได้จากใบเตย ใช้ใบเตย สามถึงห้า ใบแบบสีเขียวๆเข้มๆจะนำมาพันแบบที่เห็นในคลิปหรือตัดฝอยแบบนี้ก็ได้เลย แต่อย่าลืมล้างทำความสะอาดนะคะ และในส่วนที่ขาดไม่ได้เลยคือต้นเตย จะใช้ต้นเตย หนึ่ง คืบ รวมถึงรากเตย ยิ่งถ้าใช้ในส่วนของราก บอกเลยว่าสรรพคุณแจ่มมาก หลังจากที่ได้มาแล้ว แนะนำให้ล้างทำความสะอาด ขัดให้สะอาด เพราะสูตรเนี้ยเราจะใช้สำหรับดื่มทาน หลังจากที่ได้แบบนี้ก็หั่นเป็นชิ้นเป็นแว่นเล็กๆ หรือใครจะบุบจะทุบก็ได้นะ ไม่มีแบบสด แต่มีแบบแห้งก็ใช้ได้เช่นกัน ถ้ารวมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วก็นำไปต้ม ต้มน้ำให้เดือดๆแบบนี้หนึ่งลิตร และนำส่วนของรากเตยต้นเตยลงไปต้ม ต้มครั้งนี้เราจะต้มครั้ง สิบถึงสิบห้า นาที ในไฟกลางอ่อน หลังจากที่น้ำเดือดแบบนี้ใส่วัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมหรี่ไฟเหลือไฟกลางอ่อนนะคะ ต้มเคี่ยว สิบถึงสิบห้า นาที การต้มสมุนไพรสดแนะนำอยากจะให้ผลชัดเจนต้มเคี่ยวด้วยไฟกลางอ่อน สิบถึงสิบห้า นาที เพราะขับสมุนไพรออกมาได้ดีหรือสังเกตสีแบบนี้ก็ได้ค่ะ สีของใบเตยจากสีเขียวเข้มๆ จะออกสีน้ำตาลแบบนี้กลิ่นหอมมากนะทุกคนระหว่างที่ต้มค่ะ ได้แบบนี้แล้วเราก็ปิดเตาสังเกตสีของน้ำออกสีเขียวเหลืองๆแบบนี้น่าทานและหอมมากค่ะ เป็นน้ำสมุนไพรที่คนไม่มีปัญหาสุขภาพก็ทานได้นะ สำหรับคนที่มีปัญหาเบาหวานน้ำตาลสูงๆแนะนำก่อนอาหารเช้าหนึ่งแก้วกาแฟแบบนี้และก่อนอาหารเย็นอีกหนึ่งแก้วกาแฟช่วงอุ่นๆดี และสำหรับคนที่มีปัญหานอนไม่หลับมีปัญหาปัสสาวะไม่ออกฉี่เหม็นฉี่เป็นฟองแก้วใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ก่อนนอนหนึ่งแก้ว ช่วยหลับสบายช่วยทำให้ระบบการไหลเวียนของเลือดดีขึ้น ช่วยทำให้เลือดที่มีปัญหาหนืดๆดีขึ้น หลับสนิทตื่นขึ้นมาสดชื่น ส่วนคนที่มีปัญหาปัสสาวะก็ช่วยขับปัสสาวะได้ดีอย่าลืมค่ะส่วนที่เหลือก็นำไปกรองและนำไปแช่เย็นไว้ดื่มครั้งต่อไป และในส่วนของรากยังไม่ทิ้งนะคะ สามารถที่จะนำไปต้มหม้อต่อไปได้อีกหนึ่งหม้อ ใส่ใบใหม่ ส่วนรากเนี้ยเราจะต้มได้สองครั้งสำหรับคนที่นำมาต้ม ใบเตย ต้นเตย รากเตยมีสรรพคุณโดยตรงสำหรับคนที่มีปัญหาเบาหวาน โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาน้ำตาลสูงๆ มีปัญหาปริมาณน้ำตาลในเลือดสูงเกินที่ร่างกายต้องการและกำหนด การดื่มเป็นประจำส่งผลช่วยคุมน้ำตาล ช่วยลดระดับน้ำตาล ช่วยทำให้เลือดหนืดเลือดข้นดีขึ้น ช่วยทำให้ระบบการไหลเวียนของเลือดปรับสมดุลเป็นปกติ จึงส่งผลให้คนที่มีปัญหานอนหลับยาก หลับไม่สนิทตื่นมารู้สึกว่าเพลียทั้งที่นอนทั้งคืนดีขึ้น ช่วยระบบออกซิเจนในร่างกายดีขึ้น และยังดีสำหรับคนที่มีปัญหาฉี่มีฟอง ลองไปทำกินดูค่ะ ดื่มต่อเนื่องนะ สูตรสมุนไพร